Hi สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับเซียนคนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ เซียนนะคะเป็นเทรนเนอร์ของตัว MotoSurf นะคะ อยู่ที่ Zak Extreme หลายๆคนก็จะสับสนใช่ไหมว่า
เอ๊ะ เดี๋ยวก็ jetsurf เดี๋ยวก็ MotoSurf สองคำนี้มันต่างกันยังไง
ก็คือจะขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วนะคะ เครื่องเล่นชนิดนี้เรียกว่า MotoSurf Jetsurf เนี่ยเป็นแค่ชื่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งของตัวเครื่องเล่นนี้ ทุกคนก็ได้เห็นคลิปแรกใช่ไหมของการที่เราได้สอนเล่นพื้นฐานคร่าวๆของตัว MotoSurf ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการเล่นที่ advance ขึ้น ดูโปรขึ้น ดูเก่งขึ้น เชื่อปะว่ามีหลายๆคนที่ลงไปเล่นแล้วแบบว่า
ขึ้นมาตัวไม่เปียกเลยแบบหัวไม่เปียก ตัวไม่เปียกอาจจะแบบเปียกแค่แบบขาถึงเข่าอะไรเงี้ย
จะมีเทคนิคอย่างไร เดี๋ยวไปดูกัน step แรกนะก็คือเวลาออกตัวนะคะ เราก็จะยืนออกไปเลย เวลายืนน้ำอยู่ที่ระดับหัวเข่า เป็น position ที่ดีที่สุดจะทำให้ยืนออกไปง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ขาหลังเลย เอาขาหลังนะคะ ขึ้นมาเสียบไว้กับ strap ขาหลัง จากนั้นค่อยสตาร์ทกดกุญแจเข้าไป
พอเครื่องติดนะคะ ก็ให้บอร์ดดึงเราออกไป จากนั้นค่อยใส่ขาไปที่ foot strap หน้า
อ่ะ step ต่อมาของการเล่นนะคะ คือการฝึกเลี้ยวให้คล่อง คือด้วยความที่ตัวนี้มันมี strap ขาให้ใส่ นอกจากจะช่วยให้เราไม่ตกจากบอร์ดง่าย เวลาเลี้ยวก็คือจะช่วยทำให้เราเลี้ยวได้คล่องขึ้น ก็คือเวลาเลี้ยวนะ อ่ะ คือเซนเป็นคนถนัดขวานำเนาะ เวลาใส่ขาก็คือขาขวาอยู่ข้างหน้า ขาซ้ายอยู่ข้างหลังอย่างนี้ เวลาจะเลี้ยวเราก็แค่กดขากับเปิดขา ลักษณะคือกดเท้า เปิดเท้าขึ้นมา การแหงนเท้า เปิดเท้าขึ้นมาก็คือการเลี้ยวด้านขวามือ เลี้ยวขวา การที่เรากดเท้า กดเหมือนจิกเท้าอ่ะ ก็คือเป็นการเลี้ยวซ้าย บางคนก็อาจจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาก่อน รู้สึกว่าเวลาเลี้ยว เลี้ยวหน้าถนัดกว่า บางคนก็จะรู้สึกว่าเลี้ยวหน้ากลัวหน้าคว่ำ รู้สึกว่าเวลาเลี้ยวหลังแล้วปลอดภัยกว่า อ่ะโอเคมาทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ โค้ชพี่เอกนะคะ จะพาทุกคนไป โอ้เสียงดัง <laughs> bye อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่เอกนะคะ เห็นไหมถือกล้องลงไปในน้ำด้วย เดี๋ยวเขาจะลองฝึกเลี้ยวให้ทุกคนดูนะ ก็จะให้เลี้ยวเป็นตัว S ก่อน การที่เราฝึกเลี้ยวเป็นตัว S เนี่ย จะช่วยในการทำให้เราอ่ะรู้จัก balance ในการเลี้ยวมากขึ้นนะ แล้วก็เมื่อเราเลี้ยวตัว S คล่องๆแล้วอ่ะ เราก็จะเลี้ยวได้ลึกขึ้น เลี้ยวได้แคบลง อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ดูทางวิธีการขึ้นบอร์ดแล้ว แล้วก็วิธีการเล่นแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวให้ชินแล้ว ก็ step สุดท้ายนะคะ วิธีการ landing นะคะ landing ยังไงให้เราไม่เปียกน้ำต้องดูวิธีนี้เนี่ยมันจะเป็น slope ค่อยๆลงไปอยู่แล้ว เวลาเรากลับมาถึงฝั่งปุ๊บก็พอถึงฝั่งแล้วดึงกุญแจออกแล้วก็กระโดดลงข้างๆ นี่เราก็จะไม่เปียก จะบอกว่าดูคลิป สิบ ครั้งนะคะ ไม่เท่ากับการมาลองเล่นจริงแค่ครั้งเดียว คือไม่ต้องคิดมากแล้ว การที่เราได้ออกมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้นเชื่อปะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะออกคลิปมาใหม่ๆเยอะเลย เดี๋ยวจะมีวิธีการสอนเล่นที่ขั้น advance กว่านี้ เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่า advance กว่านี้เขาเล่นกันยังไงสำหรับใครที่สนใจนะคะ ฝากกดเอ่อ subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพิ่งเริ่มทำช่องก็อาจจะยังแบบว่ามีความผิดพลาดอะไรก็ขอขอขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ถ้าสนใจอยากมาเล่นก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอด Zak Official นะคะ หรือว่า Facebook Zak Extreme Thailand นะคะ inbox มาได้เลย โอเคทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ดูกันจบ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย